ไม่ต้องไปถามหาหรอกครับ ความยุติธรรมในสังคม เพราะมันยุติธรรมอยู่แล้ว เพราะกรรมนั่นแหละมันจะตามบอกเองว่าคุณทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้ เพราะผลสุดท้ายทุกคนต้องได้รับผลกรรมแน่นอน เราเห็นแล้วครับ ต่อให้คุณจะไปบอกคนอื่นทั้งโลกว่าคุณดีงามดีเลิศประเสริฐศรียังไง ผลสุดท้ายผลแห่งกรรมมันจะเป็นสิ่งที่บอกและยืนยันเองว่าคุณดีหรือชั่ว คุณดีหรือคุณเลว เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไว้มันจะตามหลอกหลอนเราเมื่อไหร่ ฝากทุกคนนะครับ อยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะเดินทางใหม่ อยากจะสร้างอนาคตใหม่ ทำสิ่งดีงามครับ ความดีจะช่วยปกปักรักษาคุณ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำแนวคิดวิธีการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เรามีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจ อยากจะให้ผมช่วยเล่าหน่อยว่า ผมมีหลักคิดหรือแนวคิดในการที่จะดำรงชีวิตหรือทำธุรกิจอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นประสบความสำเร็จนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นหัวใจหลักเลยนะครับ แนวคิด สิ่งที่ถูกต้อง ในการที่เราจะติดกระดุมเม็ดแรก ในการที่จะสร้างอนาคตในการใช้ชีวิต ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากที่สุดนะครับ ทำไมผมถึงถ่ายทอดบรรยากาศเบื้องหลังให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ และผมก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเป็นจริงว่าการที่เราจะเริ่มต้นที่ถูกต้องคืออะไร เราควรที่จะเดินแบบไหนเพื่อให้ชีวิตเรามีความมั่นคง มีความปลอดภัย และไม่ไปรบกวนใคร เราอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ผมมีแนวคิดในการใช้ชีวิตหรือการทำธุรกิจอย่างไร ตัวผมเองหลังจากที่ผ่านประสบการณ์เรื่องราวชีวิตมาหลายรูปแบบ เจอทั้งดีเจอทั้งร้าย สิ่งที่ผมได้รับมามันสร้างผลกระทบต่อผมเป็นอย่างยิ่ง และมันก็สอนให้ผมว่าผมควรที่จะเดินอย่างไร ในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมยึดมาตลอดก็คือความถูกต้องและความดี ท่านผู้ชมจะต้อง หาจุดยืนของท่านผู้ชมให้ได้ทำไมผมถึงบอกว่าผมยึดความถูกต้องและความดีเพราะถ้าเรายึดในความดีงามยึดในความถูกต้อง ต่อให้เราเจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครจะมาสามารถทำร้ายเราได้เลยถ้าเราไม่มีชนักติดหลังเราไม่มีจุดอ่อนให้ใครมายัดเยียดข้อหาเรามาทำร้ายเรามากล่าวร้ายป้ายสีเรา หรือมานินทาอะไรต่างๆพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยสำหรับคนที่มีพื้นฐานที่ดีงามและเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องมาโดยตลอด ผมเชื่อว่าทุกคน เกิดมาทุกคนต่างเคยทำเรื่องราวมีทั้งดีและไม่ดีปนเปกันไปชีวิตผมไม่ต่างกับท่านผู้ชมที่ผ่านมาหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่ผมสะท้อนและรู้สึกได้ ก็คือถ้าเราทำสิ่งไหนที่มัน ผิดผิดต่อเรา ผิดต่อครอบครัวผิดต่อลูกเมีย พ่อแม่หรือผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่หรือผิดศีลธรรมอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในใจเราตลอดครับ ถึงแม้เราจะผ่านไปนานแค่ไหน ถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้ แต่ตัวเรามันตอบตัวเองอยู่เสมอ มันอยู่ในใจเราตลอดเวลาว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำผิดหลังจากที่ผมเจอวิกฤตอะไรต่างๆผมตั้งปณิธานไว้เลยครับว่า ต่อไปนี้ชีวิตผมจะเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม จะไม่เบียดเบียนใครจะไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เพราะถ้าเราทำสิ่งแบบนั้นลงไป เราไม่มีวันไหนที่เรามีความสุขเลย เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไว้มันจะตามหลอกหลอนเราเมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าหลายๆคน รู้ตรงนี้ดีเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ดีเพียงแต่ท่านยอมรับสิ่งที่ท่านทำไปหรือไม่ว่ามันผิดนะ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ว่าจะผิดลูกผิดเมียไม่ว่าจะผิดศีลธรรม ถ้าใครนึกได้ ก็จะไม่เดินทางเส้นนั้นอีก แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่สำนึก และก็ยังเดินทางต่อไป ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าท่านผู้ชมฟัง เพราะผมอยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจไว้เลยครับ โดยเฉพาะน้องๆคนรุ่นใหม่ อย่าได้เดินทางหลงผิดเพราะวันหนึ่งที่คุณหลงผิดหรือถลำเข้าไปมันจะทำให้คุณเสียเวลามันอาจจะส่งผลต่ออนาคตและชีวิตคุณเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำลงไปมันเรียกว่ากรรม กรรมนั้นแหละมันคือความยุติธรรมที่สุดที่มันจะตอบสนองคุณในภายภาคหน้า ว่ามันจะตอบสนองในทางที่ดีเป็นบวกกับคุณ หรือมันจะรังควานคุณและตามสนองคุณในสิ่งที่มันเป็นลบกับคุณเอง หลายคนถามหาความยุติธรรมในสังคม ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปถามหาหรอกครับ ความยุติธรรมในสังคม เพราะมันยุติธรรมอยู่แล้ว เพราะกรรมนั่นแหละมันจะตามบอกเองว่าคุณทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้ เพราะผลสุดท้ายทุกคนต้องได้รับผลกรรมแน่นอน เราเห็นแล้วครับ ต่อให้คุณจะไปบอกคนอื่นทั้งโลกว่าคุณดีงามดีเลิศประเสริฐศรียังไง ผลสุดท้ายผลแห่งกรรมมันจะเป็นสิ่งที่บอกและยืนยันเองว่าคุณดีหรือชั่ว คุณดีหรือคุณเลว ผมบอกเลยนะครับ ผมผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะ ผมไม่อยากให้หลายๆคนหลงผิด ใครที่กำลังทำตัวหลงผิดหรือถูกชักจูงไปในทางที่ผิด จงกลับมายืนอยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะทำยังไงให้เราอยู่ในบนเส้นทางของการทำดี ใครนับถือศาสนาอะไร กลับไปดูครับ อย่างผมเป็นคนพุทธ ศีลห้าข้อขอให้รักษาให้ได้เถอะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ แม้กระทั่งแค่ศีลห้าข้อเรายังรักษาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปถามว่าเราดีพอหรือยัง แต่ละศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ขอให้ทุกคนกลับไปยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงาม อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันทำให้คนอื่นเห็นแล้วเขาเตือน เขาบอก ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของสังคม อย่าได้ไปทำ ผมบอกทุกคนนะครับ การผิดลูกผิดเมีย การคบชู้ การมีหลายผัวหลายเมีย ให้เลิกครับ ต่อให้คุณมีเงินแค่ไหน คุณก็หมด ต่อให้คุณมีหน้าที่การงานดีแค่ไหน ร่ำรวยแค่ไหน ถ้าคุณทำผิดศีลธรรมลงไป ไม่มีวันที่คุณจะหลงเหลือหรอกครับ วันนี้คุณอาจจะดีใจที่มันยังเหลือ แต่กรรมมันจะตามรังควานคุณไม่จบไม่สิ้น ผมบอกเลยครับ ผมเตือนเลย ผมผ่านมาหมดแล้วเรื่องราวพวกนี้ ผมถึงได้หยุดในการทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเราทำดีมันกลับส่งผลดีมาถึงเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมบอกทุกคนนะครับ เราเห็นแล้ว คนทำดีได้ดี คนทำชั่วมีอันเป็นไป อย่าไปเห็นว่าเขามีบ้านใหญ่ อย่าไปเห็นว่าเขาขับรถคันโก้ อย่าไปเห็นว่าเขาใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย เขากินหรูอยู่สบาย อย่าไปหลงสิ่งพวกนั้น เราค่อยๆเก็บเงิน ค่อยๆตั้งใจทำงาน ความดีที่คุณทำมันจะส่งให้คุณสำเร็จในวันข้างหน้า ทำไมผมถ่ายเบื้องหลังผม เมื่อก่อนตรงนี้เป็นกอไผ่ ตอนที่ผมมาทำฟาร์มวัวที่นี่ ผมก็ตัดต้นไผ่ เอาลำมันมาตีรั้ว พอมันไม่มีต้นอยู่แล้ว มันก็เป็นกอไผ่แล้วก็ตายไป เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จะไปจ้างแมคโครมาขุด ก็เสียเงิน ก็เลยทนทิ้งไว้ผ่านไปสามปี วันนี้ปลวกมันเจาะมันย่อยสลายกลายเป็นดิน มันมีประโยชน์สำหรับพื้นดินขึ้นมาอีก ตอนนี้ผมก็เอาจอบมาขุดเพื่อที่จะให้จากที่มันสูงๆก็ให้มันเป็นพื้นเรียบ ตรงไหนที่มันยังเป็นไม้ที่ยังพอเอาไปก่อไฟ เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อ เห็นไหมครับว่าต้นไม้กอไผ่ที่ผมได้ตัดมัน ต่อให้มันจะไม่เหลืออะไรเลย มันก็ยังเหลือสิ่งที่มันทิ้งไว้ให้กับโลก มันยังถูกย่อยสลายกลายเป็นดิน มันยังเป็นเชื้อเพลิงที่เราเอาไปใช้ได้ ความดีมันใช้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหน คำสอนที่ดีงาม เราก็ยังจดจำจนถึงทุกวันนี้ ฝากทุกคนนะครับ อยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะเดินทางใหม่ อยากจะสร้างอนาคตใหม่ ทำสิ่งดีงามครับ ความดีจะช่วยปกปักรักษาคุณ วันนี้ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเอง สำหรับคนที่อยากสร้างอนาคต ขอให้คุณเดินทางในสิ่งที่ถูกต้อง รักษาความดีในตัวคุณไว้ แล้ววันหนึ่งตัวคุณเองจะสำเร็จแน่นอนครับ สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เอาไปปรับใช้ได้นำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตของท่าน วันนี้ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ